สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการตรวจสอบเช็ควัดผลกับเพจของเรานะครับ ว่ามันทำงานมีประสิทธิภาพแค่ไหน เบื้องต้นคือทุกๆคนจะชอบวัดผลจากการดูยอดคนถูกใจเพจของเราก่อน อย่างเพจนี้ก็จะมีคนถูกใจอยู่ที่ 1,000 กับอีก 10 คนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราต้องมาดูการวัดผลที่ตรงนี้ครับ เขาเรียกว่าข้อมูลเชิงลึกนะครับ ซึ่งตรงนี้จะวัดผลตั้งแต่วันที่ 3 มกราถึงวันที่ 30 มกรามีรอบอยู่ที่ 28 วันที่ผ่านมาผลลัพธ์ก็คือ มีการเข้าถึงโพสต์ในสีส้มๆนะครับ คือ 5,339 ที่เข้ามามองเห็นเจอโพสต์ของเราทั้งหมดในเพจ เพิ่มเป็น 146% จากเดิมนะฮะใน 28 วันที่ผ่านมา มีการมีส่วนร่วมในโพสต์ของเราเนี่ยคือการกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ต่างๆเนี่ยอยู่ที่ 1,758 กิจกรรมที่เกิดขึ้นคิดเป็น 211% ที่เกิดขึ้นไป และมีคนเพิ่มกดถูกใจจากเพจเพิ่มขึ้นนะครับ ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 66 คนทั้งหมดที่เพิ่มเป็นยอดถูกใจขึ้นมา โดยตรงนี้จะเป็นการวัดผลใน 28 วันที่ผ่านมานะครับ ใน 28 วันที่ผ่านมามาจากโพสต์ไหนบ้างล่ะ ที่มีประสิทธิภาพต่างๆ ผลลัพธ์ของมันก็คือด้านล่างนะครับ ก็จะมีว่ามาจากโพสต์ 3 โพสต์นี้เป็น 3 โพสต์หลัก ซึ่งเราสามารถกดปุ่มดูเพิ่มเติมได้นะครับ ว่ามันมีการเข้าถึงอะไรยังไง อย่างกรณีอย่างโพสต์อันบนสุดนี้เป็นโพสต์ที่ชื่อว่ามื้อเย็นมื้อเจ็บป่วยเนี่ย การเข้าถึงถึง 3,000 นะครับ 3K นี่คือ 3,000 การมีส่วนร่วมคือ 812 นะครับ แล้วอันต่อมาเนี่ยการเข้าถึง 887 นะครับ การมีส่วนร่วม 408 อย่างเงี้ยครับ ตรงนี้ก็จะทำให้เราวัดผลของการทำคอนเทนต์ของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพว่าคอนเทนต์แนวไหนที่คนชอบสำหรับเพจของเรานะครับ ส่วนข้อมูลเชิงลึกแบบ story เพจนี้ไม่ได้ทำ story ไว้ ก็จะไม่ได้โชว์เรื่องข้อมูลตรงนี้นะครับ เรื่องงานกิจกรรมต่างๆนี้ก็ไม่ได้ทำไป ส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นเรื่องของกิจกรรมบนเพจนะครับ ก็จะมีการแจ้งรายละเอียดว่ามีคนเพิ่งกดถูกใจอยู่ 66 เพิ่มผู้ติดตามใหม่กับการกดถูกใจไม่เหมือนกันนะครับ บางคนคือไม่ได้กดถูกใจแต่กดติดตามเฉยๆ อันนี้จะมีอยู่ 74 นะครับจำนวนคลิกไปยังเว็บไซต์ ในกรณีนี้ถ้าเรามีเว็บไซต์เราใส่เว็บไซต์ไว้ เขาก็จะลิงก์ <coughs> จากปุ่มที่เราทำเว็บไซต์เอาไว้ไปได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เพิ่มเติมยังไงก็เดี๋ยวค่อยศึกษาเรียนรู้กันอีกทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องรายละเอียดโดยคร่าวๆการเข้าถึงเพจเห็นไหมครับ นะฮะ โอเค ซึ่งตรงนี้ถ้าเราอยากดูทั้ง 28 วันก็ดูตั้งแต่ตรงนี้ได้ ตรงมุมขวานี่ครับ ถ้าจะดูให้แคบลงก็กดเข้าไป มันจะมีว่า ตั้งแต่ 7 วันที่ผ่านมา มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นมาให้เราเห็น เห็นไหมครับ ว่าจากเดิม 5,000 กว่า ตอนนี้เหลือ 7 วันที่ผ่านมาเนี่ยเข้าถึง 4,299 นะครับ แล้วเมื่อวานล่ะ อยากรู้ผลเมื่อวาน เนี่ย คนเข้าถึงโพสต์เรา 303 อย่างเงี้ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูล นะครับ ที่จะทำให้เรารู้ว่า คอนเทนต์แบบไหนที่เราทำไปแล้วมัน work เราจะได้ปรับปรุงให้เพจของเรา มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าคุณจะมีประโยชน์กับคนที่กำลังทำการตลาดเรื่องเพจ Facebook นะครับ โอเคครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ